สวัสดีครับวันนี้เรามามีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับนะพระบ้านพระเหมาพระอดใจ วันนี้ครับมาพบกันครับนะแล้วก็คัดที่สวยมาให้พี่น้องครับได้ชมได้เลือกกันนะครับในราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ นะแต่พี่น้องท่านใดชอบบูชาครับนะเก็บไว้สะสมได้ครับ วันนี้เรามีพระเครื่องที่สวยมาแบ่งปันถ้าท่านใดชอบรายการที่ไหนครับ นะสามารถแคป รูปไว้ครับหรือรายการที่เท่าไหร่นะทักมาได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับ เรามีจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับหรือสะดวกโอนก็ได้ครับพี่น้อง วันนี้ครับเรามีมาแบ่งปันประมาณ20รายการครับ น่าสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ครับนะเบอร์โทรก็สามารถแอดเป็นเพื่อนที่ ID Line ได้ครับขอรูปสวยๆได้ครับนะ ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมถ่ายรูปสวยๆไปให้ชมกันก่อนตัดสินใจกันได้นะครับนะในราคาหลักร้อยเท่านั้นพี่น้องเริ่มชมรายการแรกกันได้เลยนะครับ นะสำหรับรายการที่1ครับ นี่ฮะเป็นรุ่นยี่กอฮงครับโชคเหนือเมฆครับนะหลวงปู่มหาศิลานะ นี่ฮะต้องเทพเจ้าหวยนะครับต้องท่านยี่กอฮงครับองค์เทพยี่กอฮงครับเลขโค้ด number 304ครับเลขโค้ด number 304ครับนะโชคเหนือเมฆนะครับรุ่นนี้เป็นรายการที่นักเสี่ยงโชคนะนิยมมากที่สุดนะ ในรุ่นของหลวงปู่นะครับนะ นี่นะมีเทพเจ้ายี่กอฮงอยู่ด้านหลังนะครับต้องรุ่นนี้เลยครับ นะโชคเหนือเมฆครับองค์นี้ผมขอ500บาทครับองค์นี้ผมขอ500บาทนะครับรายการที่1ไปรายการที่2ครับรายการที่2ครับเป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับนะลงยาจีวรลงยาแต่ละบทคุยพื้นขุดเงาสวยๆครับเวลาออกแดดนะออกกลางแจ้งนะไว้นอกเสื้อนะโอ้โหดูนี่พี่ดูอ่ะนี่ดูความสวยครับเลขโค้ด number นี้ครับ396ครับเลขโค้ดตรงนี้396ครับ นะต่อไปรายการที่3ครับ รายการที่3ครับองค์นี้300บาทครับเป็นงานเพียวนะอัปปาก้าเพียวๆอย่างนี้จะสวยเลขโค้ด number 192ครับเลขโค้ด number 192ครับ นี่พี่ดูนะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่แล้วค่อยปิดกันไปนะพี่นะเราแบ่งราคาหลักร้อยครับนะดูให้ชอบพี่นะ พี่น้องดูนะเก็บไว้บูชาได้ครับพี่เก็บบูชาได้นะพี่เนาะ นะราคาหลักร้อยเองนี่องค์นี้300บาทนะครับนะพี่ดูความสวยนะความสวย องค์นี้300บาทนะฮะ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4ครับเป็นเนื้อทองแดงเพียวๆครับนะทองแดงก็แพงได้นะพี่น้องท่านไหนชอบนะลองดูครับเลขโค้ด number 197เอ้ย176ครับ number 176ครับนะต่อโค้ดนะต่อโค้ดจีนนะครับองค์นี้300บาทเช่นเดียวกันครับราคาเท่าเนื้ออัลปาก้าครับอยู่ที่เราจะชอบนะรายการไหนต่อไปรายการที่5ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทครับเป็นเนื้อนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับนะตอนนี้นิยมทุกรุ่นครับถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทครับถ้าเอามาเลี่ยมทองนะผมว่าสวยเลยนะผมก็หาอยู่นี่เอาดูนะฮะ ดูความสวย องค์นี้300 บาทเช่นเดียวกันครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่น้องนะเราแบ่งปันกันนะ แบ่งปันกันเบาๆนะครับโอเคนะต่อมาประการที่6ครับ รายการที่6ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะสาริกาลิ้นทองครับ สาริกาลิ้นทองรุ่นนี้นะครับนะลงยาขอบแดงนะลงยาพื้นเขียวเหนียวซับนั้นนี่ต่อโค้ดตรงกลางครับ เนี่ยเลข code number 767ครับ เลข code number 767ครับนะองค์นี้500 บาทนะองค์นี้ผมแบ่งให้เบาครับ500 บาทครับจะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะรายการที่7ครับ รายการที่7จะเป็นรุ่นนี้ครับนะผมไปเลี่ยมมา <laughs> ให้ครับมาผมชอบส่วนตัวนะก็เลยไปเลี่ยมมาให้องค์นี้ผมขอแค่500 บาทเนาะขอ500 บาทครับ นะปกติขายองค์เพราะองค์400ครับเลี่ยมนะผม100 เดียวผมไปเลี่ยมมาครับผมเห็นช่างเลี่ยมสวยพี่นะช่างเลี่ยมสวยเลี่ยมหนาด้วยนะพี่นะผมขอ500 บาทพอนะพี่น้องปิดมาได้ครับผมขอ500 บาทพอครับโอเคครับค่าทุนนะพี่ไม่ได้คิดค่ากรอบมากนะ500 บาทต่อมาเป็นรายการที่8ครับรายการที่8จะเป็นรุ่นนี้ครับเขาเรียกว่าเหรียญ ฝาบาทเหรอเหรียญฝาบาทเหรียญฝาบาทนะแต่ผมแต่ชื่อจริงชื่อรุ่นนะมหาหมื่นศิลานะมหาหมื่นศิลาครับ นะพี่ดูความสวยนะพี่ดูให้ชอบนะ นี่องค์นี้ผมคิดแค่400 บาทครับค่ากรอบผมคิดเท่าทุนครับค่ากรอบผมคิดเท่าทุนครับไม่มีแน่นอนครับ30-40 บาทเหรียญกรอบนะราคานี้หลักร้อยเท่านั้นพี่นะราคานี้หลักร้อยเนี่ยนะผมคิดธรรมดาครับพี่คิดเท่าทุนนะคิดแค่ค่าพระอันเดียวครับองค์นี้นะ500เอ้ย300 400 บาทพี่พูดผิดครับ400 บาทครับนะเนื้อรมดำอย่างนี้รายการที่8นะ400 บาทต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับนะที่ระลึกอายุอาจารย์ยุทธมงคล77 ปีหลวงปู่นะครับ14 ตุลา2564หรือเปล่าฮะนี่ครับเลขคนเบอร์211ครับขนาดเป็นองค์คตหรือเปล่าครับนะเป็นหลวงปู่เกือบเต็มองค์นะครึ่งองค์ครับยืนนะพิมพ์ยืนนะครึ่งองค์ครับนะดูให้ชอบพี่องค์นี้ผมขอแค่400 บาทครับองค์นี้ผมขอแค่400 บาทครับนะเลี่ยมกรอบก็เหมือนเท่าทุนนะพี่แต่แค่พร้อมใช้ได้เลยนะครับรายการที่9นะ400 บาทนะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10ก็เป็นหนึ่งรุ่นครับรุ่นเมตตานะครับรุ่นเมตตารุ่นนี้จะคมนูนนะครับต่อโค้ดนะต่อโค้ดศิลานะเลข code number อยู่ตรงนี้บนบ่าหลวงปู่นะ8357นะ837นะฮะดูความสวยนะดูความสวยครับเนื้อทองฝาบาทนี่ข้างหลังเป็นองค์คตนะฮะนี่องค์นี้คิดเข้ากันครับ400 บาทเท่ากันนะครับนะผมเลี่ยมกรอบมาให้ลองช่างนะผมว่าช่างสวยนะอีกหน่อยก็จะให้พี่น้องเนี่ยสามารถฝากเลี่ยมได้แต่มันใช้เวลานิดนึงนะพี่ต้องส่งไปนะ รายการที่10นะต่อมาเป็นรายการที่11ครับ เหนือดวงครับจะไม่มีกล่องนะบอกพี่น้องไว้ก่อนในไลฟ์ไว้ก่อนนะเหนือดวงผมจะไม่มีกล่องนะครับรุ่นนี้จะไม่มีกล่องนะฮะนี่พี่ดูความสวย นะดูความสวยนะดูความสวยครับ นะบูชาไปของผมตรงอกตรงปกแน่นอนองค์เดียวกับที่เนี่ยให้พี่น้องดูแน่นอนครับนะ เนี่ยพี่น้องดูนะดูให้คมนะดูให้ชัดนี่พี่น้ององค์นี้ผมคิดแค่300บาทองค์นี้ผมคิดแค่300บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่12ครับรายการที่12ก็เป็นลมดำอย่างนี้ฮะลมดำผิวออกลุ่งๆครับนะองค์ดำผิวออกลุ่งๆครับนะองค์นี้ผมคิดแค่300บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่12ครับ300บาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาเป็นรายการที่13ครับรายการที่13ก็เป็นเนื้อทองฝาบาทชุบทอง เนี่ยนะพี่น้องดูให้ชอบนะองค์นี้ผมคิดแค่300บาทเช่นเดียวกันองค์นี้ผมคิดแค่300บาทเช่นเดียวกันครับ ต่อไปเป็นรายการที่14ครับรายการที่14เป็นเนื้อลมดำหน้ากากทองอย่างนี้นะครับนะผมคิดองค์นี้แค่400บาทนะผมคิดองค์นี้แค่400บาทเท่านั้นครับนะรุ่นเหนือดวงนะครับมีห่วงพร้อมใช้ครับนะของโซ่ของสร้อยของสร้อยได้เลยนะผมคิดแค่400บาทนะครับเหนือดวงครับองค์ลมดำหน้ากากทองนะผมคิดแค่400บาทนะครับรายการที่14ครับ ต่อมาเป็นรายการที่15ครับนะรายการที่15เป็นองค์นี้ครับเนื้ออัปปาก้านะหน้าทองเนื้ออัปปาก้าหน้าทองครับนะส่วนมากหน้าทองนี้ถามว่าทำมาจากอะไรครับหน้าทองส่วนมากเอาเป็นเนื้อพวกทูนทองฝาบาทเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองแดงนี่ครับเอาไปชุบน้ำยาทองครับน้ำยาทองซึ่งทำมาจาก เกลือทองนะเกลือทองเป็นน้ำยาทองแท้ๆนะกำหนึ่งหลายนะครับผมเคยชุบอยู่นะผมเคยทำงานโรงชุบอยู่นะครับ นี่นะพี่นะดูความสวยครับก็คือใช้ทองคำแท้นี่ครับแต่ก็ทำเป็นเกลือทองมานะฮะแล้วก็ใช้ช็อตไฟฟ้านี่ฮะโอเคองค์นี้ผมคิดแค่400บาทครับพี่องค์นี้ผมคิดแค่400บาทครับนะรายการที่15นะผมคิดแค่400บาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่16ครับรายการที่16ขอเป็นรุ่นนี้เลยนะผมขอเป็นรุ่นนี้เลยนะมีมาองค์ได้องค์หนึ่งครับนะเป็นพระครูสุริยันโคสิปัญโยครับนะวัดป่าวังน้ำเย็นนะวัดพุทธารามนะนี่พี่น้องดูนะฮะนะเป็นองค์ทองแดงครับหน้ากากปิดทองนะเหมือนตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดก็ได้ครับติดแผ่นทองปั๊มแผ่นทองลงไปครับเหมือนตะกรุดนะครับปั๊มลงไปนะตอนขั้นตอนในการปั๊มนะครับนะหน้าปุกคมๆอย่างนี้ครับองค์นี้ผมคิดแค่400บาทครับองค์นี้ผมคิดแค่400บาทครับนะเลขโค้ดเบอร์508ครับเลขโค้ดเบอร์508ครับนะผมได้องค์หนึ่งนะมาแบ่งปันกันนะโอเคครับต่อไปรายการที่17ครับรายการที่17ครับเป็นหนุมานโชคพันล้านครับหนุมานโชคพันล้านนะนะด้านใต้ฐานนะอุดมวลสารนะด้านล่างฐานอุดมวลสารนะ ดูนะพี่น้องดูนะดูให้ชอบนะพี่น้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับนะองค์นี้ผมคิดแค่400บาทครับองค์นี้ผมคิดแค่400บาทครับนะมีอุดมวลสารนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่18ครับ รายการที่8ครับเป็นรุ่นนี้เลยนะรุ่นนิยม1รุ่นนะ นะครับพันล้านนะครับเป็นรายการหลุมดำนะชุบเชื่อมน้ำทองนะเชื่อมน้ำทองเชื่อมน้ำทองเชื่อมพวกน้ำทองเหลืองน้ำอะไรฮะเชื่อมดูเชื่อมนั่นเชื่อมสวยมากนะผมเชื่อมสวยนะเดี๋ยวนี้เชื่อมสวยสมัยนี้องค์นี้ผมคิดแค่300บาทองค์นี้ผมคิดแค่300บาทครับทุ่มๆไปเลยนะ300บาทไปครับ300บาทนะ ต่อมาเป็นรายการที่14ครับรายการที่14ครับเป็นเนื้อทองแดงเข้าแผงได้เนื้อทองแดงเข้าแผงได้องค์นี้300 บาทเท่ากันครับนะถูกที่ชอบพี่ชอบองค์ดำชอบองค์ทองแดงนะผมมี2องค์มาเทียบกัน พี่น้องตัดสินใจดู นะชอบองค์ไหนก็ปิดเข้ามาได้ครับนะองค์ที่13กับองค์ที่14ครับ ต่อมารายการสุดท้ายและก็ท้ายสุดครับรายการที่ไม่มีกล่องเช่นเคยครับนะได้มายากๆนะผมคัดมาให้สวยๆนะ นี่ฮะผมคัดมาให้สวยๆครับเจริญพรล่างครับรุ่นมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นครับนะด้านหลังเขียนว่าเมตตามหานิยมด้านล่างเขียนเจริญพรนะเลข code number 194ครับเลข code number 194ตอกชัดเจนตัวใหญ่มากครับรุ่นนี้นะเลข code number ชัดเจนครับนะเรียกขอบป้องอ้อยครับนะเรียกว่าขอบป้องอ้อยนะรายการนี้ผมขอ500 บาทนะรายการนี้ผมขอ500 บาทครับเจริญพรล่างครับ สำหรับวันนี้ครับก็มีมาแบ่งปันประมาณ20รายการนะงั้นฝากขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามช่องแบ่งปันพระเครื่องแล้วก็ช่องนะศูนย์จองนะผมทำหลายช่องอยู่นะมีช่องพระเก่าพระเหมาพวกนี้ฮะพระวัดใจนะเราก็คัดมาให้พี่น้องที่สวยที่สุดนะพี่เนาะ นะเท่าที่พี่ดูและชอบก็ปิดไว้ก็ได้ครับบูชาไปเสกได้นะงั้นขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามนี้วันนี้นะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณมากครับ